กูเล่น deck อะไรวะตามเมื่อกี้กูยังไม่ได้โชว์อะไรเลย
<laughs> กูเห็นแค่เดนเซอร์ลา
เออเห็นแดนเซอร์มาโจยโจยสองตัวแล้วกูก็ตาย
ทำไมไอ้เอ็กโซเดีย unstoppable แม่ง stoppable จริงเหมือนไม่มีใครหยุดแม่งได้
ไม่มีใครหยุดดิเพราะกูไม่มีกระบอกเวทมาหยุดมันอ่ะ ถ้ามึงโดนกระบอกเวทตั้งแต่ turn แรกนะรับรองมึงไม่กล้าตีอ่ะ
เฮ้ยมันยกเลิกได้
<laughs> ขี้โกงว่ะ จบแล้ว พอบอกเวทก็ทำอะไรมันไม่ได้ว่ะ มาได้ว่ามึงเล่น deck โกงแล้วกู deck โกงบ้าง เอาเชี่ยอันนี้การ์ดจอนี่หว่า
เฮ้ยเล่นเด็ก เอามาเล่นเด็กโกงมั่งมาเดี๋ยวกูจะเล่นกูจะให้มึงตีได้เต็มที่เลยมา มึงอยากตีก็ให้มึงตีเลยยืนตียืนให้ตีเลย
ขอให้การ์ดขึ้นมือสาธุ
นี่ขอเริ่มก่อน ขอใช้งาน
เด็กอะไรเนี่ย
ที่การในมือไป
อโรมาว่ะ
เอาการหนึ่งใบมาเซต skill ทำงาน <coughs> แล้วก็ skill ทำงาน
มันอโรมาเต็มที่เลยเว้ย
นี่ ขอทำการ ฟิวจอม
เฮ้ยฟิวชั่นว่ะ
คุกาฮัสตุป
ทำอะไรจริงได้ point กู9,000เหรอ
ยิงเลยไป9,000ไอ้เหี้ยเลย มองการหนึ่งใบ มองการหนึ่งใบ กูเล่นผิด
เอาเ
กูไม่น่าจะใช้ skill เลยกูเป็นการ์ดตัวเอง
ล่นผิดก็มา
เออกูลืมอ่านเทคไอตัวนี้ไม่เคยเอาออกมาไง ใช้แต่ไอ้นุ่น
ถ้ามึงเห็นการ์ดที่กูทิ้งไปมึงจะหนาว เฮ้ยอะไรนี่ หำมิดวิน ว้าว ทิ้ง ทิ้ง เอ้าแล้วประการนี้โดนทิ้ง
เอา
มีอะไรเปล่า
นี่ขอไป1,000เพื่อหยิบอโรมาหนึ่งใบขึ้นมือ
ยอม
เฮ้ย ดิสตอม
ขอไปดิดการ์ด
ไม่ยอม
ครึ่งใบ
นี่แล้วเมื่อ life point เราน้อยกว่าฝ่ายตรงข้ามได้ซูด500เท่ากับกูจ่าย500
นี่เรามายืนยิ้มได้เลย
เฮ้ย
การ์ดอะไรวะ
นี่ขอหยิบอโรมาลิลิตลูซิลิน่าขึ้นมือ
นี่แอดการ์ดนี้ขึ้นมือ
เฮ้ย แอดรัวๆเลยวะ สกิล
แมกโนเลียทำอะไรได้
เพิ่มพลัง
เอฟเฟกต์ทำงาน เลือกการ์ด จาก deck ลงสุสาน นี่
อโรมาลิลิตแมคโนเลียมาแล้วมาเลยอร่อยกัน
ข้าขอจั่ว
เฮ้ย เฮ้ยเด็กมึงกี่ใบนี่
60 ใบ <laughs>
<coughs> ใช่เด็กเดิมไหมใช่เด็กเมื่อกี้ไหม
ไม่คนละ deck
คนละเด็ก
deck นี้ทิ้งขึ้นหน่อย ทิ้งผิดใบว่ะ ไม่น่าเลย
อ๋อไอ้เหี้ยแบรนเดด
เรียกอารูเบอร์ เอฟเฟกต์อารูเบอร์ทำงาน
ไอ้เหี้ยเด็กแบรนเดด
เอ้าผิดใบว่ะ จะเอาไปเด็ดฟิวชั่นขึ้นมือหน่อย ไม่เป็นไร
เฮ้ยอย่างงี้มึงต้องเจอด็อกมาติก้ากูแล้วแหละ
นี่ ชี้มือ เลือกการ์ดลงสุสานหนึ่งใบ การ์ดอะไรดีวะ กูไม่รู้ว่าเล่นยังไงด้วย
ดูเล่นยังไง
เล่นมั่วๆเดอะซีรีส์
เฮ้ย
นี่ใช้ไปเลย แสดงให้ดู
แล้วก็ออกมา
special summon ในเมื่อ special summon ออกมาเลย
ฟิวจม
นี่ เดสเปียน ควาอะไรไม่รู้ เอฟเฟกต์ทำงาน แปลกๆนะทำไม <laughs> พลังมอนกูลด
นั่นน่ะสิไม่รู้เว้นกัน ตีมึงจะตีตัวหมอบหรือมึงจะ
เอฟเฟกต์ทำงาน
เลือกเลยว่ามึงจะกินตัวหมอบหรือกินตัวยืน
ยัง อ่ะกินตัวหมอบแล้วกัน กูชอบตัวหมอบ
อย่าไอ้เหี้ยตัวหมอบกู เว้ยมึงไม่กินตัวยืนกูวะ
เอ้ยอารมาจ้า
จ๊ะ
โอเคกูยอม
อืม
เอฟเฟกต์ทำงาน
เอ้ยเอฟเฟกต์ทำงาน
นำการ์ดขึ้นมือ เฮ้ย special summon ดิ นี่
เอ้ย
เอฟเฟกต์เมื่อ special summon ทิ้งการ์ดครึ่งใบ
มันเล่นใน end phase ว่ะ main phase ไม่เล่น มึงเล่น end phase เอ้าแมกโนเลียกู
นี่กลายเป็น <laughs> Mirror Jade Dragon
เอาแมกโนเลียกูไปแล้ว
นี่ banish ด้วย
เฮ้ย
ล้างสนามให้
โอ้โหกู อยากได้มากมั้งการ์ดใบนี้
เชนอะไรมาเยอะแยะเลยวะ เชน เอ้ยขอเชนอีกทีหนึ่ง4เชน กลายเป็น
อืม
กรากุนอยอะไรสักอย่างแต่ดากอน
อืม
เอฟเฟกต์ทำงาน ทำไมเอฟเฟกต์มันเยอะแยะจังวะ มีอะไรมีอะไร เอ้ยนี่มันตัวอะไรนี่ อโรมาเอ้ย 2006
อืม ขอทำการอัญเชิญปกติ
อโรมาเลดิสโรซาลีนา
โรเซลีนา skill ของโรเซลีนาทำงาน
เปิดการ์ดกับดัก นำการ์ดกลับเข้า deck
อ่ะฮะ เอา
ทำลาย
อ่ะกูให้มึงตีกูให้มึงตีเลย
ไม่มีอะไรแล้วเหรอ
ไอ้มีมันจะมีได้ไงมึงดูสนามกู
กูว่าใช้มั่วไปเรื่อยนั่นแหละ
นี่มันเอา deck กูมาเล่นเนี่ยว่ะ เด็กกูที่ ผนึกไปตั้งแต่เล่นเรียนรอบก่อน
กลับมาเป็นตัวร้ายไงตอนนี้ เขาเรียกว่ากลับตัวกลับใจ
กับตัวกับใจก็เหี้ย
กลับไปเป็นตัวร้ายดิ <laughs>
เอ๊ะแต่ทำไมมึงจัดมา60ใบแล้วว่าเบนเด็ดจัดมา40กว่าใบ
การ์ดมันเยอะดิ ของเล่นในแบนเดตแม่งเยอะ
เฮ้ย
กูก็เลยใส่มาให้หมดเลย
มึงจะใส่การ์ดทุกหน้ามาไม่ได้ มึงเลือกดิ
เฮ้ยแต่60ใบกูยังชนะนะ นี่ <laughs>
เฮ้ย เฮ้ยมันขิงว่ะ
ไม่จริงๆกูมีการ์ดถ้าไม่ตายอยู่ ที่กูใส่มา60ใบกูมีเหตุผลอยู่
เฮ้ยมีการตาม มีการตามไม่ตาย
เพราะว่าโลกจริงเขาก็เล่นกัน60ใบแหละจริงๆ เด็กเคียนี่เนี่ย
มา เลยพอยกูยังไม่ขึ้นเลยกูเล่น พลาดด้วยแหละจริง
เออ ขัดขาตัวเอง
เออ
คนอะไรจู่การ์ดก็ทำลายการ์ดกับดักตัวเอง
<laughs> และรายการที่มีไปการที่แบบเป็นคีย์หลักสำคัญของเด็กกูด้วยนะประเด็น
ถ้ามึงไม่ทำลายอาจจะนานกว่านี้
จริง นี่ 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 นี่
เสร็จกู Red Eye Fusion มาเลยเบบี สวัสดีครับดากอน เฮ้ย กดผิดว่ะ นำการ์ดขึ้นมือ
Red Eye Fusion เฮ้ยกดผิดว่ะนำการ์ดขึ้นมือเข้ามา
เฮ้ย ทำไมหมอบการ์ดไม่ได้วะ
เอามอการ์ดไม่ได้วะ
แล้วกูไม่น่าใช้การ์ดใบนี้เลย
เตือนของฉัน
เชี่ยแม่งทิ้งบนมือกู
skill ทำงานทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ
ให
มันจะมีเก้ณฑ์ เฮ้ย เอา skill ทำงาน ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ จากนั้น ทำการ special summon Dark Magician ออกมา นี่แล้วก็ขอใช้งานการ์ดเวทมนต์
เฮ้ย ดาร์กเวเนเชียนกับดาร์กเมจิเชียนวะ
เลือก Dark Magician มึงคิดว่ามึงมีคนเดียวเหรอไอ้ใบนั้นน่ะ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
กูมี
เฮ้ย ดาร์กดากูนว่ะ แต่กูไม่มีอะไรให้ negate หรอกนะมึงไม่ได้เพิ่มพลังหรอกนี่ แล้วกูก็จะตีมึงเฮ้ยทำอะไร
คิว
ผมไปโดน
เอ้ย ไม่โดน จุบเชิญ
มึงก็มีการเหมือนกับกูทำไมมึง <laughs> ทำไมมึง ไม่รู้วะ <laughs> นี่เอฟเฟกต์
อืม เอากูไม่โดน
<laughs> เอากูตีเลย
เฮ้ย
หมดเวลาสนุกแล้ว
เลยวะ อืม ไป
ไป ตุ้ม
อืม
main phase 2เอาใช้งานการ์ดไม่ได้วะช่างมันแล้วกัน เฮ้ยเอเทอร์นอลโซ
ให้ไหมให้ไหม
ขอบ กูให้ ไปนอนในสุสาน
โอเค เฮ้ยไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรเล่นแล้ว
กูก็ไม่ค่อยมีอะไรเล่นเหมือนกัน
เฮ้ย เดี๋ยว
<laughs>
8,000มึงเหลือให้กู27 บาทเหลือไว้จำหอกเลยวะ
เอามึงตั้ง life point นี้เองนะ27 บาทเองนะ วันเดียวมึงเหลือ7 บาทไป2 รอบแล้วนะชิน <laughs> นี่ถ้ามึงไม่ตั้งตังตอน27 บาทนี่คือมึงไม่รอดนะ <laughs> ไม่ตั้งตังตอน27 บาทนะ
นี่ กูเปิดใช้งาน
เฮ้ย นิ้
รักไป เชี่ยนเล็กเพน
วกลางว่ะ
แต่ใช้ไม่ได้เพราะไม่มีจอมเวท
ในเวลาจบฉากปิดฉากเลยแต่เพียงเท่านี้แหละ
มึงตีมา มึงตีมาเถอะ ไอ้เหี้ยการเหี้ยนี่แม่ง
การใช้นี้ขึ้นอยู่ใครเลือกมาก่อนคนนั้นชนะ
กูใส่มาแล้วแต่ปกติกูไม่ค่อยออกมาเล่นเลย
ถ้ามึงเห็นกูเล่นมึงก็เลยเล่นตามใช่ไหม
ใช่ มันไม่นี่ไงเดี๋ยวมันไม่ท้าทายไงมึงเอาตัวเทียบๆมามึงเอาตัว
เออ
ไอ้นี่มันแบบอะไรนะเขาเรียก
ตัวแก้เกงเหรอ
ไม่ไอ้อะไรนะเอาตัวแบบคอนเทนต์มาดีกว่า <laughs> กูเป็นสายคอนเทนต์ไงกู
อ๋อ
ไม่เล่นการ์ดโกง
ไม่แต่ไอ <laughs> ไอเชี่ยไอโซเดียมึงก็ไม่ใช่คอนเทนต์นะไอเชี่ยตัวโกง
เฮ้ย
คอนเทนต์ก็เหี้ยแล้วไอตัวนั้น